อ่ะไป
สวัสดีผมอยู่หัวโรทัศน์อยู่ในเกมนะครับในชื่อของ
ไป
ไม่ไม่นึกชื่อซีรีส์ไว้เอาไว้ก่อน อยู่กับผมลุงแล้วก็
<chuckles> แล้วก็
หลายหลายคน
อโรธาแล้วก็อะไร หลายคนเยอะเลยเยอะเลยเพิ่มอีกคนนึงเยอะเลยเยอะเลย
เออ
ไปเลยไปเลย
เยอะเลยเยอะเลย
เซ็กวันออนใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วทำไมเราเปิดกันตอนคืนไม่ต้องแปลกใจทำไมเรามีชุดเกราะกันครบและเธอเอาชุดเกราะใส่
อ้า ไม่ต้องแปลกใจฮะ
เพราะว่า
รู้รู้ขนาดนี้
เกิดมา
เพราะว่า
เอาจริงไหมครับปกติไม่น่ามีหรอกนะ
กว่าจะได้อัด
<chuckles>
กว่าจะได้อัดมันใช้เวลานานมาก
ไหมครับปกติไม่น่า
ใช่ไปเราจะออกจากที่นี่กันหรือยัง
อ่า
อ่ะ
ไป
เช้าพอดีเลยเริ่มวันใหม่อัน
เรื่องมันใหม่ที่
สดใส
เริ่มวนไป
สดใส
มีชิวช็อตยัง
เริ่มวันใหม่อันสดใส
ยังไม่มีซิลท็อตเลย
รอเราอยู่
อยากได้ชิวช็อต
โอ้
ไปหาเอาข้างหน้า
โอ้
ไปไป
เข็นเหรอ
หาข้างหน้ากันดีกว่า
ไป
เอ้ยลุงลุงจะเอาขนมเอ้ยลุงเอาของกินเปล่า
เป็นไงผม
ก็พอมีอยู่
ของกิน
ตัดไม้ก่อน
โอเค
เอ๊บ
พอมีอยู่ไหม
ไปที่
พอมีอยู่ไม่ให้
ที่นอนยังไม่ได้เอามาเลย
เออที่นอน
ไปลักไปลักมา
ไปขโมยที่นอนก่อนคนละอันเลย
ใช่ผมขอสีดำ
เออ
เวลาเสียงลุงกระตุกอะเวลาเสียงลุงกระตุกผมคิดแล้วอย่างหนึ่งถ้าลุงหลุดนะ
ไปขโมยที่นอนก่อนดีกว่า อุ้ย
อุ้ย
อย่านะ no no โอ้ย
ไงล่ะ ใช่ทำไมมันหน่วงๆทั้งที่ frame rate ก็หกสิบวะ ไม่ชอบเลยวะ
มันเป็นเกมใน
ไม่
Steam หรือว่าเกมไหนๆนะ
Backroom หรืออะไร
Hospital หกหกหก
Steam Steam
อ๋อ Steam ใช่ไหมเดี๋ยวเขาเข้าไปดูใน Steam ให้ว่าราคาเท่าไหร่
อือฮึ
ผมได้แล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอ้โห
เน็ตผมได้เหมือนกัน
เออพรุ่งนี้เลยไหมถ้าเกิดราคามันไม่แพงมาก
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้าแล้วเขาอยู่ไหน
ลุงต้องสเปคลุงอะสเปคคอมลุงอะได้หรือเปล่า
เล่นรอเลยฮะ
เออ
เป็นไม่น่าจะไหวอะ
ก็มันสเปคไอเนี่ยเธอไม่รู้ว่าลุงจะเล่นได้ไหมแต่พี่เอกบอกว่า เออพี่เอกต้องปรับภาพโลอะถึง เอฟ พี เอส จะขึ้นอะ
โอ้โหถ้าเอกปรับภาพโลลุงคงไม่ต้องปรับภาพสุดยอดโลเลยเหรอ
โอเค ถ้าถ้าเธอบอกพี่เอกต้องปรับภาพโลให้สเปคพี่เอกคือแบบ
เออ
คือคือของเอกคือแบบว่าดีกว่าของลุงแล้วนะ
ก็ก็ครึ่งล้านน่ะก็ครึ่งล้าน
อืม
อืมถ้าเธอพูดอย่างนั้นก็
อืม
<laughs> หมดสิทธิ์
ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละตรงนั้น
ก็ไปเล่นเล่นไม่ได้แล้วแหละหมดสิทธิ์ละอืม
ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดเอกปรับโล
อืม เธอไอ้เหี้ยคอมคอม
เอกยังปรับโลแล้วลุงคงต้องปรับโคตรสุดยอดโลอะ
คอมพี่เอกเขาครึ่งล้านแล้วปรับโลเธอ อืมก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ
ฮะครึ่งล้านปรับโล
เออ ก็ก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ
ครึ่งล้านปรับโล หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
อืมปล่อยตรงนั้นแหละ
ก็พอๆกับ Backroom นะ Backroom ที่ก็เหมือนกัน
การ์ดจอ
แสดงว่าคือ แสดงว่ารายรายละเอียดเกมมันเยอะใช่ไหม
น่าจะเป็นเพราะเกมมันอัปเดตไม่เสร็จมากกว่าในในมุมมองผมนะมันก็เลยเป็น
กราฟิกมันเยอะด้วยเปล่า
เหมือนเหมือนเกมมันอัปเดตเรื่อยๆมันอัปเดตเรื่อยๆมันก็เลยมันก็เลยมีปัญหา
โอ้โห
มันเป็นที่ตรงนั้นมากกว่า
แล้วอัปเดตเรื่อยๆเลยนะ
ใช่
ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้น
อืมไอ้นี่ไหม
หมายถึงว่ามันน่าจะอย่างอื่นมากกว่ามันน่าจะเป็นที่อย่างอื่นเพราะว่ามัน
ใช่ ลองไอ้นี่แม่ไอ้อะไรนะไอ้ที่บริษัทกำจัดรับของอะ
ร้อยสี่สิบสามบาทเอง
กำจัดโป
เราจะไปไหนกัน่มีจุดมุ่งหมายหรือยัง
เอ อบาทเหรอ ร้อย หาที่อยู่ใหม่
ไม่จุดมุ่งหมายจะไปที่ไหน ผมพูดไม่เคลียร์เหรอ
อ่า ตรงไหนดีวะ
อ่ะผมคราฟเรือให้ก่อนเลยแล้วกัน
ตรงไหนดีวะ
ไม่รู้อะ
โหเวลาของเกมโดยเฉลี่ยยังหกหกหกนาทีอะ
ไม่มี
นั่งกันไปสองคน จะมีสี่คนอยากนั่งกับใครเลือกเลย
Two thousand years later.
คิดว่าเอาโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัก
บัก บักบันนี่ บักไรเยีย บักอะไรกัน บักที่แปลว่าแมลง เอ้ยหมู่เอ้ยแล้ว
ปัก
โอ
เจอหมู่บ้านจริง
้
โอ้
เอานี่แหละเอานี่เลยพอละเอานี่แหละเอานี่แหละ
เอ้ยเดี๋ยวลุง ไอ้ไอ้หมู่บ้านแบบนี้มันคุ้นๆเนาะ
เล็กๆเล็กๆไอ้ดันเจียนใต้เหรอ
เออไอ้ที่มันเซิร์ฟเก่าเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ ได้แล้วหมู่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้
เอ้ยใครเป็นบ้าแล้ววะ
my god เฮ้ย
มีซุ้มนี่ด้วยของคุณเอฟปะเนี่ย
<coughs> ขอบคุณเอฟ
ไหน อะไร
เอา
ไหนของเอฟเหรอ
เอ้ยโอ้แถวนี้หมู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 โพงวัว
เฮ้ย
<coughs> โทษ
เอาเอานี่ไหมเอานี่
โอ้ย
ไหน
นี่ไหมจะได้แบบสร้างวิลเลจเจอร์ไปด้วยเลย
ตรงนี้เลยแต่
เออตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อัน power plan
เนี่ยมีตรงนี้มีต้นไม้พอดีเนี่ย
โอ้ยใต้ล่างมีถ้ำด้วย
เออ เอามามาตรงไหนเอาเป็นบ้านดีตรงไหน
ใช่
เดี๋ยว
เอ้ยตรงนี้มันมันพื้นที่โล่งดีว่ะ
ตัวนี้โล่งพอดี
ใช่
เออข้างโล่งแล้ว
เธออยู่ไหน ผมไปรับก่อนเดี๋ยวผมมา
ลูกไฟเศษเหล็ก
เนี่ยข้างๆเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้โห
ง่ายดี
ใช่
เขาเจอเขาเจอเขาเจอทุกคนแล้วเธอ
เออ
อ่ะ
แล้วประเด็นคือจะได้แบบย้ายวิลเลเจอร์ด้วยทำวิลเลเจอร์ให้ด้วยเลย
ใช่
ใช่
อ่ะเด็ก
โอ้
ครับผมอยู่
ย
จอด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 
นี่ โอ้ยคุณเบสโรยออกซิเดียน
ไปปล้นมา
โอ้ย
โอ้ย
ไปเนเธอร์
ผมเปล่า
ผมจำไว้นะ
โหถ้าเกิดลงไปแล้วเป็นไอ้ปากเขียวนี่คือจะดีมาก
ไม่มีไฟแช็กอะมีใครมีไฟแช็กบ้าง
โอ้ยใช้ไม้ก็พอละ
เออเถอะ ครับได้ก็ครับ
<laughs> อ่ะ ประมาณนี้อ่ะตรงนี้เลยเพราะมันใกล้แม่น้ำพอดีด้วยเออ
อ่า
เนี่ยตอนนี้มีป่าด้วยเนี่ย
อ๋อหาที่สร้างบ้าน
A few minutes later.
อย่างเนาะลุงเนาะ
<laughs>
ปวดหัวจริง
อยากจะได้อยากจะดูคุณเบสแหละ
ใครแย่
สักทีคุณเบสสักต้องสักทีละ
ๆว่าเจอ อย่างนั้น
หมายถึงหลังมือสักทีอะขอเน้นๆนะ
คุณเบสไม่ทำหรอกคุณเบสเป็นคนใจดี
อุดโซ
เอา
ขอบคุณครับ
โอ้มันเยอะจังวะ <coughs>
บ้านไม่สีเดียวกันแบบสีเดียวกัน
อืมเขามาทางไหนแล้ว เขามาจากทางไหนกันไม่รู้
เธอเอา
เอา
เนี่ยดูดิ
มาถึงแล้วบอกด้วยนะ <chuckles>
ลุงดูคุณเบสแข้งตัดมาแบบสามชุด ลุงแม่งตัดมายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดต้น
คนเราก็ต้องมีมันก็ต้องมีธุระบ้างสิ
ไม่คนเราไม่มีธุระเรามอบหมายงานเราต้องได้งานนี่
<sighs>
มันชอบอู้งานนะ
ลุงอ่ะอู้
โอ้ตรงไหนวะเนี่ยนั่งทำสองงานอยู่เนี่ย
นิ่ง
ยึดม้าก่อนละ
โอ้ย
เอาพิกัดเธอ
อย่างน้อยไม่ไม่เจออ่ะ
เอา
เขากลับบ้านถูกอะไรเนี่ยดูถูกเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเปล่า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 
ฮะ แกกล้าดียังไงวะ
เฮ้ยยังไม่ทันจะว่าอะไรเลย เฮีย
มีคนมีคนที่ปากปากได้จริงคือหนูนั่นแหละ
ถอยแป๊บ
<chuckles>
ไอ้เฮียคนหวังดีนะนี่
ถ้าเกิดเขากลับบ้านถูกอ่ะจะให้อะไรเขาไหม
จะเอาอะไรอ่ะ
หอมแก้ม
ขอสามพัน
โอ้ยโอ้ยดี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 
<laughs>
เอาไปทำอะไร
ผมไม่ท้านะผมไม่ท้านะ
ฮะ
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้ไว้ค่อยคิด
ไม่มีอ่ะ ปล่อยไว้งั้นแหละ
เอกไม่ได้นะเอก
ไอ้โจ คนเขากลับบ้านถูก
มาเดี๋ยววายหรือกลับถูกก็ดีแล้ว
เนาะ
ตอนนี้อยากให้กลับมากลับมามาปิดคลิปก่อน
แล้ว
จำมุ้ย
บ้านไม่สีเดียวค่อยค่อยสร้างบ้านหลังที่สองเอาหลังอันนี้ไปก่อน
เนี่ยมุ้ย
รอบนี้ เน้นรีบ
เอ้ย
ถูกใจ
เดี๋ยวก่อนนะคุณเบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ
เกิดอะไรขึ้น ทำอะไรกัน
อะไรวะ
คุณเบสอยาก cover เป็นนักคนทำเป็นแบบเป็นนักธนูอะที่มือหักข้างหนึ่ง
เอกเนตเหรอเอกเนตไป
ตอนนี้เป็นนักธนูจะเป็นนักธนูอยู่แต่ถ้า
ถ้าถ้ามู
ทำหมู
แต่มือหักอะเดี๋ยวคอยตามไป
เปล่านะ ตั้นเนี่ย
เธอเธออยู่ไหน
ก็อยู่นี่อยู่ในบ้านที่ลุงอยากให้ทำ อยู่ตรงประตูไอเนี่ยประตูนรกอ่ะ
อ๋อประตูนรกเหรอ
อืม
อืมเขาได้ของฝากกลับมาให้ด้วย
ครับผม เวลาเห็นเวลาคุณเบสถืออะไรสักอย่างในมือและกระโดดสิ่งแรกที่นึกได้คือธนู
น่ากลัวว่ะ
อืม
ไหนเธอ
นาโน
แกเอออยู่ไหนแก
先輩大好きです
ใครจะไปปลูก
เขินกูอีก
<laughs>
<laughs>
บังคับเขินด้วย
โอ้โห
ก็จะเอาไปปลูกที่สวนหลังบ้าน
เอ๊ะ
คุณเบสเริ่มตามแปลกๆนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวได้มือหัก
โอ้แกะจ๋าทำไมมีตัวเดียววะ
ใครมีท็อตเยอะบ้าง
เขามีเขามี
ปักแถวบ้านทีแล้วก็ในใบ
สองอัน
เนี่ย
ดูนะแก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหาเมียให้
อ่ะ ไม่เชื่อเว้ยเธอ
อะไรเธอ
เป็นฝูงเลยคุณเบสจัดการ
ตรงไหน
ตัวอะไร
นี่เลยคุณเบสเนี่ย
What the fuck เอ้ยเอ้ย
เกาะไม่ใหญ่นี่หว่า
โอเค
อ๋อมันเป็นเกาะ
อืม
เราได้ที่ฟาร์มเวลแล้ว
ออก ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีดัน
เราได้ที่ฟาร์มเวลแล้วเราได้ไป
อุ้ย เธอหรือยังหรือยัง
ได้แล้ว
ไม่หรือยังล่ะ
ไอเจอจุดเจอจุดนั้นใช่ไหม
ได้แล้ว
เจอจุดนั้นใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ย
เจอไอไอข้างล่างไอตรงที่มันมันจะมีมันมี dungeon อะคล้าย dungeon
เธอจะเอาอะไร
เฮ้ยแกะไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยมีจุด
แกะมีแค่ตัวเดียว
มีจุดฟาร์มเวลแล้ว
สวยแล้ว
หึ
มีจุดฟาร์มเวล อะไร
เดี๋ยวนะอย่าบอกทุกคนลงไปนู่นน่ะ
เธอมองหน้าทำไม
อะไร
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อค้างเหรอ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เปล่า
อะไรครับครับ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นป้ายชื่อเหรอ
อะไร อะไร
อะ ดอกไม้
หึ
เธอจะเอาอะไร
เดี๋ยวนะ
เขา
แกะมีตัวเดียว
เขาไปทำอะไรให้เธอวะ เธอจะเอาอะไร อ่ะแผ่นเพลง กดเอากดแอปเปิลเหรอ ไม่ได้อยู่ที่เขาน่ะ เธอจะเอาอะไร
อ้าว
เธอเธอจะเอาอะไรเอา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  name tag
ไม่อาริกาโตะอ่ะ
อ๋อ thank you thank you
เขาเป็นคนเจอนะ
ครับอ๋อ
เขาเกือบตายหาโดยตะเกีย
อ๋อไม่เอา name tag อะ
ก็โหย
ก็
เต็มอ่ะ
อ๋อ งงเลยยืนมองหน้า
โหยเด็กไม่รู้บุญคุณ เกือบตายนะเมื่อกี้
แกะไม่มี ชิบหายแล้ว
ตามนั้นเลย
เขาตกมาตรงเนี้ยเห็นมันสามตัวแล้วเขาเห็นว่ามันเป็นพื้นเขียวๆไงแต่เขายังไม่ทันบอกเลย
อ๋อ อืม เราได้ที่ฟาร์มเวลแล้ว
ว่าเขากลัวเขาตายห่า
ได้แล้วโอ้โหที่ฟาร์มเวลใกล้บ้านด้วย
ใช่
ชิว
เพราะเขาจำได้ถ้าเกิด
เอาตรงนี้เหรอ
ใช่เพราะเขาจำได้ว่าถ้าเกิดมันมีกรงสปามันจะเป็นพื้นเขียวๆใช่ไหมแบบบล็อก
ตรงนู้นก็มีตรง
ใช่
บล็อกเขียว
นู้นก็มี แต่ว่ามันมัน
อ่ะตรงนู้น
ไอ้ตรงนั้นมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น spawn แต่ว่ามันเป็นแบบว่าลงไปข้างล่างมันเป็นเดี๋ยว
สเกลตันเลยของ
โอ้โห skeleton ด้วย
ใช่ของดี
ของแจก
Yes sir
ของด
ครับ
ี
ไม่เครดิตไม่เครดิตไม่
ของดี
อืมต้องให้เครดิตกับ
เครดิต
เอฟ
ต้องให้คุณคุณเอฟ
อืม
ดวงดี
แล้วเป็น
ดวงดี
ใช่ใช่
ตรงบ้านด้วยโอ้โห
ตรงใกล้บ้านด้วยนะประเด็น
เออ
ผมขอ
เอก
แทบ
ผมขอละ เอาท็อตมาปัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแทบคือแบบแทบไม่เคยเห็นแบบกรงสเปา
เอกขอย้ำอีกทีนะอย่าให้หายนะ
ดูแล้วเอา
เอาจริง
แทบแทบไม่เจอกรงสเปาที่แบบตื้นขนาดนี้เลยมาก่อนเลยเนาะ
ผมขอละ ผมขอละ
ใช่
ปักท็อตที่บ้านที
ไม่มีแล้วอ่ะเขาปักเข็ด
ไม่มีไม่มีไฟเลย
แม่งเอ้ย
อ้าว
มีแต่เทียนเหรอคุณเบส
เผา
มี
เผาหรือ
เขา
เทียน
เปล่า
เอาลาวามาวางได้ไหม
เดี๋ยวเผาก่อนเดี๋ยวเผาก่อนเดี๋ยวเผาเดี๋ยวเผาก่อนโอ้โหเดี๋ยวนะหนูหนูเอาเราวะไปไปวาง
ไม่ได้ มีใครมี flint and steel บ้าง มี flint ไหม มี flint ไหมลุงมี flint ไหม
อย่าไม่มีไม่ต้องเอากินเอา
ปิ้นหน่อไม่เก็บมาเลย
โอเค คุณเบส
มีแต่โค
เทียนที่คุณเบสวางไว้อะ
เอามาทำไมก่อน
เอ้า คุณเบสมีท็อตแล้วทำไมคุณเบสไม่บอก
มี
เอ้า
เอ้า มีแล้วไม่พูด
มีแค่มีแค่เก้าอัน
คุณเบสปุ๊บอิบ
อ๋อเก้าเก้าอันก็พอคุณเบส
หมดแล้ว
เอาให้มันสว่าง เอาปิดคลิปได้ละ บ้านผมเสร็จแล้ว
เอ๊ะเอ้ยนี่เทียนเทียน
บ้านอะไรอ่ะเหมือน
มามาใกล้ปิดคลิปใกล้ปิดคลิปแล้วใกล้ปิดคลิปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่คอมเมนต์ดีกว่า
เธอไอ้เหี้ยก็ลุงบอก
เดี๋ยว
เอาให้เสร็จเดี๋ยวนี้
นะ
เธอเขาสร้างไงวะ
ไว้ไว้เรามาพรุ่งนี้กันดีกว่า
เออลุงแบบ
เอ๊ะเอ๊ะ
ลุงแม่งรีบอะ ลุงเร่งอะ เขาทำอะไรไม่ได้เธอ โดนบังคับขู่เข็นให้ทำ
เขาเองก็ง่วงเหมือนกัน
ฮะ
เขาเองก็ง่วงเหมือนกัน
ลุงแม่งบังคับให้ทำบ้าน
เนี่ยปิดคลิปยืนหน้าเทียนคนละเทียนเลยตรงเนี้ย
อืม เหนื่อยยืนหน้าเทียน
อ่ะอ่ะ
ยืนหน้าเทียนคนละอันเอายืนตรงนี้
อ่ะ
อ่ะ
ถ้ามีอีกล็อกหนึ่งสีเหลืองนี่นี่
อืม
โอ้โหแล้วกูชุดสีเหลือง
เอา
ครบสีเลย
เอาละ พร้อม
พร้อม
อ่า
เอ้ย ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผม ให้ผมสองคน อีกสองคนไม่มีช่อง อืม ถ้าชอบก็
ครับ
ขอให้มีความสุข
กด subscribe สองสองคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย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 
บายบาย